เปิด stream เลยครับพี่น้องพี่น้องครับพี่น้องครับ พี่น้องครับใครยังอยู่ใครอยู่ตอนนี้นะครับ มาดูกันด้วยนะ ตุ๊กตาอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะตอนนี้ ดูดิ เอา อะไร ก็คือวันเน็ตช้าหรือไม่ช้าไม่รู้นะฮะตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คือนะ ขอเพิ่มเสียงภายในนิดหนึ่ง สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนครับ เน็ตผมช้านี่ฮะขออภัยด้วยครับ ไหนดูสิ delay ไหม delay ฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ delay ครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูในตอนนี้นะครับ นี่ฮะนี่ฮะเนี่ยค่ะกากนิดนึงฮะขออภัยนะ แป๊บหนึ่งครับขอเปลี่ยนปก stream ก่อนนะ ขอเปลี่ยนปก stream ก่อน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้อน สวัสดีครับทุกคน แป๊บนึงนะขอเซตการตั้งค่าก่อนนะฮะ ขอตั้งค่าก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะฮะขอตั้งค่าก่อนดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอตั้งค่าก่อนแป๊บนึงฮะ ไม่ทันจริงๆนะฮะคือเปิด stream มาเนี่ยมันต้อง ตั้งค่าด้วยครับ การสร้างรายได้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับพี่เสียงพี่เบามากแป๊บหนึ่งครับพี่ตั้งค่าก่อนครับ Android 6 หน่อยพี่ Android 6 ก็เล่นได้ครับ ก็คือแบบว่าไม่จำกัดนะสามารถเล่นได้เหมือนกัน Android 6 ก็เล่นได้ครับ เดี๋ยวพี่ขอตั้งชื่อ stream แป๊บหนึ่งนะครับ พี่ขอตั้งชื่อ stream แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอตั้งชื่อ stream แป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ขอตั้งชื่อ stream ก่อน เด็กใหม่ครับสวัสดีครับ เด็กใหม่ หาตรีนแดก สวัสดีทุกคนนะครับ เสียงเบาไหม เสียงพี่เบาไหม หรือเสียงพี่ดังเกิน บอกด้วยนะ วันนี้เป็น EP ที่3นะครับ ของวัยรุ่น สร้างตีนนะฮะ สร้างตีน EP ที่3ก็จะ นานพอควรนะฮะ โอเคครับ ถึงเวลาเลยฮะ ชาวเจอกันที่ จุดเกิดเด็กใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็คือตายอยู่นะตอนนี้ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอลิงก์หน่อยครับ ขอลิงก์หน่อย โอเคครับ ผมไม่เคยสอนโหลดกันแล้วกันนะ พูดไปเลย เราไม่เคยสอนโหลดเซิร์ฟนี้นะฮะ <laughs> มีแต่ลิงก์ของเซิร์ฟเลยนะฮะ Android 11 โหลดได้ไหมครับ โหลดได้ครับ โหลดได้ครับ สามารถเล่นได้ครับ Android 11 นะครับ Android 11 สามารถโหลดได้นะครับ ผมมีเนี่ยลิงก์นะฮะ สามารถที่จะเข้าไปใน Google แล้วก็ค้นหาว่า GTA CAREER นะครับ แบบนี้เลยนะ จะมีเว็บขึ้นมาให้กดเข้าไปอันแรกได้ ก็รอเกิดก่อนนะฮะ รอเกิดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลเวล3แล้วนี่ เอาตาย ตายเฉย โอเคมาแล้ว โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเคจุดเกิดเลย โรงพยาบาล โรงพยาบาลนะครับ ก็ไม่มีรถไปอะนะ ขอรถหน่อยหนุ่ม มีรถเปล่า เจกรถมาที โอเค ขอขับทีหนุ่ม นี่แหละ มา ทำไมท่ามันขึ้นแปลกๆวะเนี่ย ท่ามีท่าหมอบเลยผมว่านะ มันก็เป็นท่าขับอะไรสักอย่างหนึ่ง อุ้ยกระตุกมากเลยครับ พี่ครับ พี่ครับสวัสดีครับ ว่าไงครับ เอ้ย ถ้าเป็นพระ GTA V เนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็น ตรงนี้จะเป็นแบบว่าลานเพชรนะครับแถวๆนี้ นี่ตรงนี้เลยเนี่ย จีบสาวให้ดูเหรอ ไม่ได้ จีบสาวไม่ได้ครับ ได้ยินพี่ไหม ได้ยินพี่ไหม ถ้าได้ยินพิมพ์บอกด้วย ได้ยินพี่หรือเปล่า พิมพ์บอกด้วย เอาบั๊กเฉยเลย เหลือเชื่อเลยครับ เน็ตช้ามากเลยฮะ เอาแล้ว ไปพุ่งพุ่งครับ เอา ใครเป็นไรวะเนี่ย ฮะคิว50นึกว่าจะแน่สักแค่ไหนที่แท้ก็แค่ลูกไก่ในกำมือ อ่านยากเกิน ก็คือว่าบั๊กครับ ไม่ออกเข้าใหม่คือไม่ได้อะ ดูออกเข้าใหม่ก่อนแป๊บนึง เน็ตช้ามากเลยครับพี่น้อง ใช้ความละเอียดของ stream โคตรเยอะเลย มันก็เลย stream กากๆนิดนึง เอาหลุดเฉย ไม่ต่างกันหรอก